สี่วิธีรับมือลูกพูดโกหก ลูกจะหายหรือว่ากลายเป็นนิสัยขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ พูดถึงการโกหกของเด็กเนี่ยนะคะ มันไม่ได้สลับซับซ้อนเหมือนกับการที่ผู้ใหญ่โกหก แล้วบางครั้งเนี่ยนะคะ เด็กเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้สิ่งที่เขาทำแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าโกหก เอ่อเวลาที่ลูกของเรานั้นโกหกเนี่ยอย่าไปตระหนกตกใจหรือว่าแสดงอาการไม่พอใจ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหนึ่งในพัฒนาการของเด็กทุกๆคนค่ะ เหมือนกับการที่ลูกของเรานั้นทดลองฝืนคำสั่งคุณพ่อคุณแม่ดูซิว่า คุณพ่อคุณแม่จะมีปฏิกิริยายังไง จะแสดงตอบโต้กับลูกยังไง อย่าแก้ให้ลูกหายโกหก ไม่กลายเป็นนิสัย สี่วิธีที่แก้ลูกโกหก นั่นก็คือ สองไม่และสองให้
แต่ว่าก็ไม่ค่ะกดตักระไคให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สี่วิธีนะคะในการรับมือเมื่อลูกโกหกนะคะ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งไม่ถามลูกว่าทำไมต้องโกหก ข้อที่สองไม่ซ้ำเติมลูก ข้อที่สามให้แนะนำลูก และข้อที่สี่นะคะให้ทบทวนตัวเราเอง เอาละค่ะ เรามาดูกันว่าในสี่ข้อนี้มีรายละเอียดยังไงบ้าง ข้อที่หนึ่งไม่ถามลูกว่าทำไมต้องโกหกคุณพ่อคุณแม่คะ เราจะไม่คาดคั้นลูกนะคะ ไม่เค้นหาสาเหตุของลูก ว่าทำไมลูกต้องโกหก ทำไมพูดแบบนั้น เพราะอะไรกัน เราจะมาเปลี่ยนประโยคพวกนี้นะคะ เป็นประโยคที่เขาเรียกว่ากอบกู้สถานการณ์ให้มันดีขึ้นค่ะ อย่างเช่น มีอะไรให้แม่ช่วยบ้างจ๊ะ เล่าให้แม่ฟังหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดแม่พูดโกหกกับพ่อ พ่อจะรู้สึกยังไงและทุกครั้งนะคะ เราจะต้องชื่นชมลูก เมื่อลูกนั้นพูดความจริงกับเรา แม้ว่าเรื่องนั้นลูกจะผิดพลาดก็ตามนะคะ ด้วยประโยคเช่น แม่ขอบคุณลูกมากนะจ๊ะ ที่ลูกบอกกับแม่แบบนี้ เรามาแก้ไขเรื่องนี้กันนะจ๊ะ แบบนี้ค่ะ ข้อที่สอง ไม่ซ้ำเติมลูกสำหรับเรื่องนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เราจะต้องไม่ตอกย้ำ ไม่ซ้ำเติมความผิดพลาดของลูกนะคะ เพื่อที่ลูกของเรานั้นจะได้ไม่รู้สึกเครียดกับเรื่องนี้ค่ะ ให้เรานั้นทำตัวเป็นเหมือนกับเป็นพวกเดียวกับลูก แนะนำแล้วก็หาวิธีการแก้ไขให้กับลูกนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าลูกนั้นทานข้าวแล้วข้าวตกพื้นเราจะไม่พูดประโยคว่าใครทำ ใครเป็นคนทำ แบบนี้นะคะ เปลี่ยนคำพูดใหม่ในเชิงว่าแม่เห็นข้าวตกอยู่ เรามาช่วยกันเก็บข้าวไหมคะ และถ้าหากว่าลูกของเรานั้นยังโกหกว่าเขาไม่ได้ทำ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการโกหกเพื่อเรียกร้องความสนใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องหาวิธีการที่จะเบนการโกหกของลูกค่ะ โดยการที่เรานั้นอาจจะ สะสมดาวเพื่อแลกรางวัล หรือว่ามีการสร้างเงื่อนไขให้ลูกนั้นได้กินขนมที่เขาชอบนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่เพิ่งเปิดมาเจอ Kids Family รบกวนติดตามแล้วก็แชร์ข้อมูลให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะ เราสามารถไปพูดคุยกันนะคะ ทางชุมชนของ Kids Family หรือไม่ก็มีอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถติดต่อกันได้ นั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family ค่ะ เอาละค่ะ เราไปชมเรื่องราวต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่สามให้แนะนำลูก คุณพ่อคุณแม่คะ ในเมื่อเรารู้ว่าเรื่องการโกหกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แทนที่เราจะชี้ถูกชี้ผิดกับลูกเนี่ยนะคะ ให้เรานั้นแนะนำลูกแทนค่ะ โดยใช้ประโยคอย่างเช่นนะคะ ไหนบอกกับแม่ซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ ลูกคิดว่าเรื่องนี้มันจะแก้ไขยังไงคะ ถ้าแน่ใจว่าลูกของเรานั้นพูดโกหกเราจริงๆ ให้คุณพ่อคุณแม่บอกกับลูกไปเลยนะคะว่าเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น บางครั้งเนี่ยลูกของเราอาจจะพูดไม่ตรงกับที่คิดก็ได้ค่ะ ให้เรานั้นพูดกับลูกในประโยคทำนองนี้แทนนะคะ เอ๊ะ ปกติลูกก็พูดจริงๆกับแม่นี่นา แม่ก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยกตัวอย่างเหตุการณ์นะคะ อย่างเช่น ลูกของเรานั้นใช้สีเทียนเขียนบนกำแพง และเราเห็นรอยสีบนกำแพงนะคะ แต่ลูกนั้นปฏิเสธว่าไม่ได้เขียน อันนี้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่พูดถึงผลของการกระทำสิ่งที่มันเกิดขึ้น อย่างเช่น หนูใช้สีเขียนผนังไป สีอันนี้มันใช้กับกระดาษนะจ๊ะ มันไม่ได้ใช้เขียนบนผนัง เอาละลูกไปหาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดผนังจ้ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ข้อสี่ให้ทบทวนตัวเอง คุณพ่อคุณแม่คะ พฤติกรรมการโกหกของลูกเนี่ยนะคะ เขาสามารถเลียนแบบจากพ่อและแม่ได้ค่ะ และถ้าหากว่าคนใกล้ชิดยังทำซะเองเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากนะคะ ที่จะสอนให้ลูกของเรานั้นไม่โกหก ดังนั้นนะคะ อยากฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้สองเรื่องค่ะ นั่นก็คืออย่าสอนลูกแต่ปากค่ะ คือห้ามลูกว่าอย่าโกหกแบบนั้นอย่าโกหกแบบนี้ แต่ว่าเรานั้นกลับโกหกลูกซะเอง จะโกหกลูกเพื่อจะสอนให้ลูกนั้นเชื่อฟังเราอะไรก็ตามนะคะ จะทำให้ลูกของเรานั้นสับสนว่า เอ๊ะ การโกหกเนี่ยตกลงแล้วมันดีหรือไม่ดี เรื่องที่สองนะคะ ก็คืออย่าใช้คำพูดว่าอย่าไปบอกใครนะ แบบนี้กับลูกนะคะ อย่างเช่น อย่าไปบอกคุณพ่อนะ ว่าเราทำเรื่องนี้กัน อย่าไปบอกคุณแม่นะ ว่าพ่อซื้อของเล่นให้ อย่าไปบอกคุณยายนะว่าแม่ให้กินไอศครีม ซึ่งพวกนี้นะคะจะทำให้ลูกเรียนรู้ว่าการโกหกแบบนี้มันเป็นเรื่องปกตินั่นเองค่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับ สี่ วิธีป้องกันลูกโกหก นั่นก็คือ สอง ไม่และ สอง ให้ ข้อที่หนึ่ง ไม่ถามลูกว่าทำไมต้องโกหก ข้อที่สอง ไม่ซ้ำเติมลูก ข้อที่สาม ให้แนะนำลูก และข้อที่สี่ ให้ทบทวนตัวเราเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ และนอกจากนี้นะคะ การตอบสนองลูกเวลาที่ลูกผิดพลาดเนี่ยมันก็มีความสำคัญมากเช่นกันค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่โวยวายดุด่าลูกอย่างไม่มีเหตุผลตลอดเวลาเนี่ยจะทำให้เขาไม่กล้าที่จะบอกความจริงกับเราค่ะ ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าลูกเราโกหกนะคะ เราควรจะตอบสนองด้วยความใจเย็นกับลูกนะคะ แล้วแก้ไขปัญหานั้นด้วยกันอีกทีค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากทิ้งท้ายอีกครั้งค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่เพิ่งเปิดมาเจอ Kids Family รบกวนช่วยกดติดตามและแชร์ข้อมูลดีๆของ Kids Family ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะ Kids Family ยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดต่อพูดคุยกันได้ นั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family ค่ะ หรือถ้าจะไปพูดคุยหรือว่าฝากเรื่องราวไว้ที่ชุมชนของ Kids Family ทาง YouTube ก็ได้นะคะ Kids Family แบ่งเรื่องราวเกี่ยวกับลูกไว้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงลูกในเรื่องต่างๆ การเสริมสร้างพัฒนาการให้กับลูกรัก การสร้างเสริมจินตนาการให้กับลูกรักนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ